สวัสดีครับเพื่อนๆ เห็นสัตว์ประหลาดไหมครับ สัตว์ประหลาดเบ้อเร่อเลยนะฮะก็อดซิลล่านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ชินจูกุ แล้วก็ก็อยากจะให้เพื่อนๆขึ้นมาดูใกล้ๆกัน ผมก็เลยพยายามมาชี้ให้เพื่อนๆครับ ข้างล่างจะเป็นรูปร่างแบบนี้ฮะ ข้างล่างจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะ ถ้าถ่ายจากรูปเราจะไม่เห็นกันว่าเป็นยังไง ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิวสวยๆ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูข้างด้านล่างก่อนนะฮะ ชัดเจนหรือเปล่าครับ ข้างล่างนะครับเห็นไหมฮะผู้คนประมาณเล็กๆนิดเดียวนะฮะ เล็กนิดเดียวนะฮะ นี่ถ้าเดินไปตรงนี้จะเดินไปที่ชินจูกุนะครับ เดินไปที่ชินจูกุ ใช้เวลาเดินนะฮะประมาณ ห้า นาทีก็จะถึงนะครับ แล้วก็นี่ก็คือโรงแรม Prince Hotel นะฮะที่ คนไทยหรือคนต่างชาติเวลามาพักเนี่ยจะมาพักกันตรงนี้กัน แล้วก็ราคาแพงมากๆ ธรรมดาจะจองต้องจองเป็นเดือนล่วงหน้านะแต่ตอนนี้นะฮะถ้าจองเนี่ยมาจองสามารถอยู่ในราคาที่ไม่แพงเลยนะฮะคืนหนึ่งคืนถ้าห้อง สามสิบ ตารางเมตรนะฮะคืนหนึ่งก็ประมาณธรรมดาแล้วเนี่ยคืนละ ห้าหมื่น เยนก็คืนละประมาณเกือบ สองหมื่น บาทนะหมื่นกว่าบาทนะแต่ตอนนี้คืนนึงเนี่ยเหลือราคาไม่เท่าไหร่เอง อ่าขึ้นมาดูยังนี่ฮะตัวก็อดซิลล่านะฮะ ซึ่งโรงแรมนี้ ถ้าเทียบกับคนนะถ้าบอกเทียบกับคนเนี่ยนะฮะ เห็นตัวก็อดซิลล่าตัวเล็กนะฮะคนจะประมาณนี้นะฮะคนประมาณนี้นะฮะคนประมาณนี้และเมื่อเทียบกับตัวเนี้ย เมื่อเข้าใกล้ๆปุ๊บเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูรอบข้างก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูรอบข้างแล้ววันนี้กำลังจะมาเล่าถึงเรื่องนะฮะได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้วิวจะเป็นอย่างนี้ฮะเมื่อเทียบกับตัวเนี่ยนะฮะเบ้อเร่อเลยนะยักษ์มากเห็นไหมเมื่อเทียบกับตัวผมประมาณนี้ฮะยักษ์ยักษ์ไหมใหญ่ขนาดไหนฮะถ้าถ้าดูจากภาพเนี่ยอาจจะดูไม่ออกนะฮะถ้ามาเทียบกับหน้าผมเนี่ยนะฮะ <laughs> ยักษ์มากยักษ์ใหญ่ยักษ์มากนะฮะเดี๋ยวดูรอบข้างกันนะฮะดูดิใหญ่เบ้อเร่อใหญ่ยักษ์มากนะฮะ ใหญ่ยักษ์มากนะฮะซึ่งอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะโรงแรมชื่ออะไรเกรซซิลี่ ดูดิฮะหลังเบ้อเร่อเลยใหญ่จริงๆนะฮะ นี่ก็คือโรงแรมเกรซซิลี่นะฮะข้างในเดี๋ยวจะพาเขาเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ในนะฮะนี่อยู่คนเดียวเลยอยู่คนเดียวแบบนี้ฮะอยู่คนเดียวแบบนี้ นะฮะ ข้างรอบตึกข้างๆนะฮะรอบตึกข้างๆก็จะเป็น แบบนี้ครับ นี่ตึกเปเป้นะฮะซึ่งมีร้านร้อยเยนที่เพื่อนๆหลายคนมาพักกันใครจำได้บ้างใครเคยมาใครยังไม่เคยมาญี่ปุ่นนะครับก็ได้สนุกด้วยแล้วกันดูข้างล่างข้างล่างนี่ก็คือแหล่งแหล่งเริงรมย์ของกลางคืนของของโตเกียวของชินจูกุนะครับใครมาเดินตรงนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่นะฮะแล้วก็จากแถวเนี้ยมาจากบ้านผมเนี่ยขึ้นแท็กซี่มาหนึ่งมิเตอร์นะครับอ่ะกลับมาคุยกันแล้วเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันเพจของเราไม่ได้เป็นเพจที่สวยงามอย่างเดียวไม่พอเราจะให้ความรู้แล้วก็ให้กำลังใจกับเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวผมกำลังเริ่มเล่าแล้วผมกำลังจะมาเล่าให้เพื่อนฟังขอใช้ Godzilla เป็นเป็น background กันแล้วกันนะฮะใช้ Godzilla เป็น background โอเค เริ่มเล่าเลยฮะเริ่มเล่านะฮะอย่างนี้ฮะวันนี้จะมีเรื่องเล่าก็คือ มีครอบครัวอยู่สองครอบครัวเพื่อนฟังนะฮะครอบครัวอยู่สองครอบครัวครอบครัวที่หนึ่งมีมีจำนวนอยู่สามคนก็คือพ่อแม่ลูกแล้วก็ อีกครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่มีอยู่เจ็ดคน มีสองครอบครัวบ้านติดกัน บ้านที่มีสามคนมีปัญหาทะเลาะกันทุกวันทะเลาะกันทุกวันทะเลาะกันทุกวันแต่อีกบ้านหนึ่งครับ เป็นบ้านที่ มี โอ้ โอ้โหเสียงอะไรเนี่ย โอ้โห เสียงอะไรเกิดขึ้น เสียงอะไรได้ยินไหมอ๋อ ก็อดซิลล่ากำลังหอนอยู่ ก็อดซิลล่ากำลังหอนอยู่ ได้ยินไหมเวลามันจะเป็นเวลาไงโอ้โหเราโชคดีมาก โชคดีมากที่ได้ยินเนี่ย โอ้โห ก็อดซิลล่ากำลังหอนอยู่กำลังคำรามอยู่ ก็อดซิลล่ากำลังคำราม โอ้ โอ้ยเป่าให้นี่มาแล้ว <laughs> นี่น่าเลยหนวกหูมากโอ้ ไม่น่าเชื่อโอ้ โอ้ ตอนแรกนึกว่าเสียงอะไรเพื่อนๆได้ยินไหมเนี่ยตกใจเลย กะจะมาเล่าเรื่องต่อเนี่ยโอ้โหก็ซิล่ากำลัง โอ้โห ร้องดังจัง มาอีกรอบนึงเหรอเนี่ยไม่ได้จบเหรอ มาอีกรอบนึงไม่จบเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอ้ เป่าเป่าซะแรงเลย เป่าซะแรงเลยเดี๋ยวมันจะเข้าไปในจอของเราแล้วเรามองไม่เห็นกันหรือเปล่าโอเค เสียงไปเรียบร้อยแล้วอ่ะผมมาเล่าต่อกันแล้วกันฮะไม่ได้กะที่จะให้เพื่อนๆได้นั่นนะฮะอ่ะมาเล่าต่ออีกทีครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เพื่อนๆคนไทยต้องรู้และเรื่องนี้เพื่อนๆหลายคนไม่รู้ผมจะเล่านะครับมีครอบครัวอยู่สองครอบครัวครอบครัวที่หนึ่งมี มีจำนวนอยู่สามคน อีกครอบครัวหนึ่งมีอยู่เจ็ดคนครอบครัวอยู่ติดกันสองบ้านบ้านที่อยู่สามคนกับบ้านที่อยู่เจ็ดคนเขาก็บอกว่าบ้านที่อยู่สามคนนะฮะเป็นบ้านที่ทะเลาะกันนะฮะตบตีกันโวยวายกันทะเลาะกันบ่อยมากเขาก็เลยแปลกใจว่าทำไมบ้านที่อยู่กันเจ็ดคนทำไมเงียบแล้วก็สงบแล้วก็ มีความสามัคคีกันมาก มีอยู่วันหนึ่งบ้านมีอยู่สองครอบครัวนะผมพูดใหม่นะครับครอบครัวสามคนกับครอบครัวเจ็ดคนครอบครัวสองสองบ้านนี้ยังอยู่อยู่บ้านติดกันครอบครัวสามคนก็มีปัญหาเยอะแล้วก็ทะเลาะกันเยอะแต่ก็แปลกใจว่าทำไมครอบครัวที่มีเจ็ดคนมีความสามัคคีกันแล้วก็รักใคร่กันเขาก็เลยแปลกใจคุณพ่อที่มีคุณคุณพ่อที่นะฮะ เอ่ออยู่ในครอบครัวที่มีจำนวนสามคนนี้ก็มาถามครอบครัวที่ มีจำนวนเจ็ดคนถามว่า เออทำไมเธอมีจำนวนบ้านของเธอเนี่ยมีจำนวนประชากรก็ไม่ถูกมีจำนวนครอบครัวเนี่ยมีอยู่เจ็ดคนทำไมไม่เคยทะเลาะกันเลยแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสดีกันแต่ทำไมครอบครัวฉันมีแค่สามคนทำไมทะเลาะกันบ่อยมากเลยเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรก็เลยมาถามและครอบครัวเจ็ดคนคุณพ่อก็เลยตอบว่าก็เพราะว่าผมในครอบครัวเจ็ดคนตรงนี้บอกว่า <coughs> ก็เพราะว่าครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ทุกคนเป็นคนไม่ดีคุณฟังให้ดีนะครับเอ้า ในคนคนที่สามคนก็มาถามคุณพ่อคนที่เจ็ดเจ็ดคนนะฮะที่มีบ้านเจ็ดคนบอกว่า ในเอ้ยตกแปลกใจบ้านเธอมีแต่คนไม่ดีแล้วทำไมไม่ทะเลาะกันล่ะไม่ทะเลาะกันล่ะนะคนที่เจ็ดคนนี้ก็บอกว่า ก็เพราะว่ารู้ไหมว่าเธอคงแปลกใจเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าบ้านฉันเนี่ยนะฮะเพราะว่าบ้านฉันเนี่ย มีจำนวนเจ็ดคนแล้วฉันทุกคนเป็นคนไม่ดีทุกคนเป็นคนไม่ดีคือเวลาจานตกฉันก็จะบอกว่าฉันเป็นคนไม่ดีเอง ฉันเป็นคนไม่ดีเองจานตกเฮ้ยฉันสับเพ่าเองฉันวางที่ไหนไม่ดีคือทุกคนพยายามทำตัวว่าฉันเป็นคนไม่ดีฉันเป็นคนไม่ดีฉันผิดเอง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 ในจำนวนบ้านเจ็ดคนนี้จะบอกว่าฉันผิดเอง เวลาเกิดอะไรครับ เกิด ร้อนเออฉันฉันผิดเองฉันไม่ได้เปิด ไฟไม่ได้เปิดตู้เย็นไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมฉันผิดเองฉันผิดเองฉันผิดเอง คนที่อยู่สามคนนี้นะครับคนที่อยู่ครอบครัวสามคนนี้ก็บอกว่าอ๋อเออบ้านฉันฉันเอาแต่ว่าฉันถูกฉันถูกฉันถูกจานตก เธอทำผิดใช่ไหมฉันถูกเนี่ยเธอเธออะไรสับเพ่าเอง เวลาจานตกนะฮะหรือบ้านร้อนเธอใช่ไหมไม่ยอมเปิดพัดลมเธอทำไมไม่เอาไม่ยอมล้างจานเธอทำไมอย่างนี้เพราะว่าบ้านที่อยู่สามคนทะเลาะกันบ่อยเพราะว่า มัวแต่แข่ง มัวแต่แข่งให้ตัวเองคิดว่าฉันถูกฉันถูกฉันถูกแต่บ้านที่มีเจ็ดคนบอกว่าฉันเป็นคนผิดเองฉันเป็นคนผิดเองฉันเป็นคนผิดเองเพื่อนๆพอเข้าใจไหมฮะ <coughs> ซึ่งตรงนี้เราไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยถูกสอนมาในโรงเรียนประถมมัธยมต้นมัธยมปลายและมหาวิทยาลัย เราก็เลยนะฮะคิดว่าเราเนี่ยบ้านนี่คือบทเรียนนั่นหมายถึงอะไรครับเรา อยู่ในอยู่ในสังคมของเราเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะเป็นแบบบ้านที่มีสามคนหรือฉันจะเป็นคิดว่าฉันจะเป็นบ้านที่มีเจ็ดคน นะถ้าบ้านคิดว่าฉันบ้านที่มีสามคนฉันถูกฉันถูกนะฮะเป็นไงฮะเราโทษอะไรครับเวลาผมเคยทำคอมพิวเตอร์ตก คอม <coughs> พิวเตอร์อยู่ใน ในแท็กซี่นะฮะแล้วผมลืมแท็กซี่แล้วเราอยู่ที่ประเทศไทยแท็กซี่ ผมไม่รู้ตัวอีกทีเอ้าไปแล้วไม่มีใบเสร็จแท็กซี่ไปแล้วแล้วคอมพิวเตอร์มันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายถ่ายรูปรูปที่กู้กลับคืนมาก็ไม่ได้มีเยอะแยะมาก แล้วเราก็นะฮะเคยคิดว่าโอ้โหทำไมแท็กซี่มันยึดไปไม่ยอมมาคืนเรามันรู้มันส่งเราที่หน้าคอนโดของเราหน้าบ้านของเราทำไมไม่ยอมเอามาคืนเรามันเอาไปเลยนะฮะเราก็เคยคิดว่าแท็กซี่ที่มันเอาคอมพิวเตอร์เราเราลืมเราลืมคอมพิวเตอร์ไว้ในแท็กซี่เขาไม่มาคืนเราเราก็จะคิดว่า แท็กซี่มันเหี้ยแท็กซี่มันเลวแท็กซี่มัน มัน ทำไมมันใจร้ายทำไมมันใจแคบขนาดนี้มันรู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนไม่ยอมเอามาคืนนะแต่ถ้าเรามาเป็นคิดอีกทีว่าฉันผิดเองฉันสับเพ่าเอง ฉันสะเพร่าเองที่ฉันเอาแท็กซี่เอ่อฉันวางคอมพิวเตอร์ไว้ในแท็กซี่ไม่ดีเอง นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดว่าเราผิดต่อไปฉันจะรอบคอบกว่านี้ ต่อไปฉันจะพยายามให้ไม่ให้พลาดกว่านี้ต่อไปฉันจะ ไม่ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาดังนั้นครับดังนั้นเพื่อนๆเราการที่เราจะนะฮะ เราจะโทษคนอื่นก็โทษได้เราจะไม่โทษคนอื่นก็โทษได้อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ เหมือนกันครับโอเคแล้วนะฮะเอ่อเงินหายผมเคยทำเงินหายผมก็คิดว่าผมเนี่ยนะเป็นคนไม่ดีเอง เออเคยคิดว่าคนเงินหายถูกขโมยไปสองล้านเจ็ด <coughs> ถูกขโมยไปสองล้านเจ็ด เกิดอะไรขึ้นก็ เราก็โทษคนอื่นเฮ้ย มันขโมยทำไมเมืองนี้เป็นเมืองเลวร้ายเมืองโทรมเมืองห่วยกวนมากเลยเพราะฉะนั้นฉัน ไม่อยาก ไม่ชอบเมืองนี้แล้วแต่ถ้าเราคิดว่า เฮ้ยฉันผิดเองฉันสับเพร่าเองฉันทำ ทำเงินหายเองถึงแม้ฉันทำ ทำเงินให้คนอื่นเห็นคนก็เลยขโมยฉันฉันผิดเอง ก็เหมือนกันครับ <coughs> เพื่อนๆในปัจจุบันนี้ เราเป็นคนผิดเองหรือเราทำตัวว่าฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนถูกฉันเป็นคนถูกฉันเป็นคนถูกคนอื่นผิดหมดเลยคนอื่นผิดหมดเลยฉันถูกถ้าเป็นคนแบบนี้ในเมืองเยอะๆเกิดอะไรขึ้นในเมืองแบบนี้เยอะๆจะเกิดปัญหาก็คือว่าคนอื่นถูกหมดเลยไอ้คนอื่นผิดหมดเลยฉันถูกคนเดียวเพราะฉะนั้นจานตกไอ้ไอ้นั่นทำไอ้นั่นมันเลว นะฮะ เศรษฐกิจไม่ดีไอ้นั่นมันเลว เงินหายไอ้นั่นมันเลว แต่ถ้าเราเป็นไงครับเป็นคนอีกคนหนึ่งในในกลุ่มนี้ก็คือว่า ฉันเงินหายฉันสับเพ่าเองหรือเปล่าถูกแฟนทิ้ง ไม่ใช่แฟนไม่ดี <coughs> ถูกแฟนทิ้งไม่ใช่แฟนไม่ดีแฟนทิ้ง ก็เพราะว่า ฉันปากเหม็นหรือเปล่า แฟนทิ้งเพราะว่าฉันนิสัยไม่ดีหรือเปล่าเมื่อคิดว่าฉันนิสัยไม่ดีฉันปากเหม็น ฉันอาจจะจนเกินไปหรือเปล่าแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า ฉันจะพัฒนาเมื่อเราโทษตัวเราเองเราจะพัฒนาเพื่อนๆคิดว่านะฮะบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆว่าเราเนี่ยนะฮะ สามารถพัฒนาได้ต่อเมื่อถ้าเราโทษตัวเอง ถ้าเราโทษตัวเองเมื่อไหร่เราจะพัฒนาแต่ถ้าเราโทษคนอื่นเมื่อไหร่ฉันดีคนเดียวฉันดีคนเดียวฉันจะไม่พัฒนานะฮะเหมือนเรานะครับเหมือนเราฉีดมอร์ฟีนมอร์ฟีนที่ว่านี่คือเราฉีด คนเนี่ยใกล้ตายแล้วนะฮะฉีดไปฉีดไปเราไม่รู้ตัวหรอกเราก็ไม่รู้ตัวเราก็ชาอยู่งั้นนะนะฮะแต่เราไม่พัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเป็นคนที่ โทษคนอื่นหรือไม่โทษคนอื่นมีก่อนไปนะผมจะเล่าอีกอีกเรื่องนึงครับ <coughs> มีบ้านบ้านหนึ่งครับ บ้านที่จนนะฮะเพื่อนๆหลายคนเคยรู้ไหมครับว่าคนรวยในปัจจุบันเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมาจากคนจนมาก่อนคนรวยในปัจจุบันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคนจนมาก่อนจนเหมือนกันโอกาสก็ไม่มีเหมือนกันเงินก็ไม่มีเหมือนกันไม่มีการเรียนหนังสือเหมือนกันนะครับฝากแชร์ไว้หน่อยนะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนถ้าในประเทศไทยหรือคนที่ฟังคลิปนี้แล้วเขาคิดว่าฉันเป็นคนผิดเองฉันเป็นคนผิดเองฉันพัฒนามากกว่า แต่ถ้าฉันคิดว่าฉันถูกตลอดฉันถูกตลอดเศรษฐกิจถูกตลอดฉันจะไม่พัฒนาเพราะฉะนั้นผมไปสัมภาษณ์คนสำเร็จนะฮะหลายคนเขาบอกว่าฉัน เขาไม่บอกด้วยปากนะครับแต่ว่าเขาคอยคิดอยู่เสมอว่าฉันจะพัฒนาตัวไหนฉันจะแก้ไขตรงไหนได้บ้าง <coughs> มันก็ทำให้ของมันดีขึ้นเมืองมันดีขึ้นปลอดภัยมากขึ้น อำนวยความสะดวกมากขึ้น มามาคุยถึงอีกเรื่องครับครอบครัวมีอยู่สองครอบเอ่อครอบครัวเดียวนะครอบครัวเดียวก็คือ เกิดมาจากพ่อคนเดียวกันมีพี่น้องอยู่สองคนนะพ่อเป็นคนจนนะไม่เคยให้ลูกเรียนหนังสือพ่อเป็นคนจนไม่เคยแล้วก็ตบตีลูกเมียนะฮะแต่มีพี่น้องสองคนอยู่ในเกิดมาจากพ่อคนเดียวกัน คนพี่ รวยคนน้องจนคนพี่รวยเพราะอะไรครับก็เพราะว่าพอไปสัมภาษณ์ปุ๊บคุณพี่บอกว่าก็เพราะ ผมไม่อยากจนแบบคุณพ่อผมก็เพราะพ่อผมไม่เคยให้ผมได้เรียนหนังสือก็พ่อผมตบตีผมไม่อยากเป็นแบบพ่อผมผมจึงต้องรวยให้ได้ผมจึงต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะฮะเป็นไงครับเขาขอบคุณคุณพ่อคนพี่ประสบความสำเร็จขอบคุณคุณพ่อที่ คุณพ่อจน ทำให้ผมมีความทะเยอทะยานสูงทำให้ผมพยายามสูงถ้าผมไม่เกิดมาจนผมคงไม่อยากเป็นแบบนี้นี่คือคนพี่ที่รวย คนน้อง <coughs> โทษคุณพ่อโทษแม่โทษครอบครัวโทษโทษชะตากรรมคนลูกบอกว่าไงครับฉัน ฉันเกิดมาพ่อตีฉันพ่อไม่เคยให้ฉันเรียนหนังสือ พ่อไม่เคยให้โอกาส แล้วฉันก็มีสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีโทษตัวไม่เคยโทษตัวเองโทษโทษคุณพ่อโทษคุณแม่โทษสิ่งแวดล้อมตัวเองถูกหมดเลย เป็นไงฮะตัวเองไม่พัฒนาก็เลยจนอยู่อย่างนั้นน่ะจนอยู่อย่างนั้นน่ะไม่พัฒนา แต่คนพี่ฉันขอบคุณคุณพ่อที่ฉันเกิดมาจนฉันเลยไม่อยากจนฉันอยากจะ ฉันจะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น การทำให้จนทำให้ฉันรู้สึกว่าการซื้อของการได้ของทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข ฉัน รู้สึกมีความสุขฉันพัฒนามากขึ้นขอบคุณที่จน เหมือนกัน พี่น้อง เกิดมาจากพ่อแม่คนเดียวกันแต่มุมมองต่างกัน ผลลัพธ์ก็ต่างกันความคิดออกมาต่างกันการลงมือก็ต่างกันผลลัพธ์ก็ต่างกัน นั่นคือสิ่งที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆในวันนี้ว่า เพื่อนๆเห็นไหมฮะประสบความสำเร็จมันมาจากการลงมือ การลงมือมาจากความคิดเพราะฉะนั้นความคิดมันมองไม่เห็นเพื่อนๆมันมองไม่เห็นมันเหมือนไฟฟ้าแต่ถ้าเอานิ้วแหย่ไปในไฟฟ้าเนี่ยมันจะถูกช็อตทันทีนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าถ้าผลลัพธ์ที่เพื่อนๆมีอยู่รายได้ที่เพื่อนๆมีอยู่นะฮะ ในตอนนี้ มันโอเค มันพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่หรือเปล่าถ้าเราไม่พอใจเราลองเปลี่ยนความคิดดู เปลี่ยนความคิดดูว่าฉันสามารถพัฒนาตัวฉันเองได้ ขอบคุณในสิ่งที่เกิดขึ้น ขอบคุณในสิ่งเพราะผมมาถึงนี่ได้ก็เพราะว่าผมเคยลำบากมาก่อนผมเคยเจออะไร อุปสรรคมาก่อนแต่เจออุปสรรคแล้วเรามาคิดว่าเราจะแก้ไขยังไงเอาอุปสรรคให้เป็นประโยชน์ยังไง เอาอุปสรรคให้เป็นประโยชน์ยังไงกับคนที่เจออุปสรรคแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันโชคไม่ดีชะตากรรมไม่ดีต่างๆเราก็เลยไม่พัฒนาเพราะฉันดีคนเดียวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ และถ้าการแชร์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชาวไทยหรือหรือเพื่อนหรือคนรักของเราเนี่ยเขาจะได้มาคิดว่าเออ ถ้าคิดว่า สิ่งแวดล้อมไม่ดีเราจะไม่พัฒนาถ้าคิดว่าคนอื่นไม่ดีฉันจะไม่พัฒนาแต่ถ้าฉันคิดว่าฉันไม่ดีตรงไหนฉันพัฒนาฉันจะดีกว่าไหมแล้วแต่เพื่อนๆนะครับเราคิด เราต้องการผลลัพธ์ที่ดีเราควรจะคิดแบบไหนคิด เข้าข้างตัวเองหรือ นะฮะ บอกว่าฉันจะต้องพัฒนาฉันไม่ดีตรงไหนฉันจะได้พัฒนาครับฝากฝากด้วยครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมยังรีบไปแล้วนี่หลังเป็นก็อดซิลล่านะฮะ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ